แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่คุณพิธา จะได้เป็นนายกหรือไม่ ในวันนี้ อย่ามาโทษใครทั้งสิ้นครับ อย่ามาโทษสส อย่ามาโทษกกต.ศาล รัฐธรรมนูญ แต่ผมว่าเป็นที่ตัวคุณเองที่ต้อง ตอบคำถาม สังคมให้ได้ว่า วันนี้เนี่ยกฎหมายเขาชัดเจนว่า จะเป็นนายก จะเป็นสสเนี่ยเขาห้ามถือหุ้นสื่อ กฎหมายเขาเขียนไว้แล้ว ตั้งแต่ก่อนพรรคอนาคตใหม่เนี่ยจะตั้งขึ้นมาอีก แล้วพอเขาบอกว่าให้ถอนก็ถอนได้ถ้าทำไมไม่เอาออกตั้งแต่แรกครับ จะได้ไม่ต้องมีการอภิปราย จะได้ เลือกนายกคนที่สามสิบกันไปเลย